สวัสดีครับทุกคนผมตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LT journey อีกครั้งฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันครับ ก็นางแบบวันนี้ฮะ มาในชุดนอนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเซตอะไรกัน เดี๋ยวรอติดตามชมดูฮะ เดี๋ยวไปถึงสถานที่แล้วเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่า เราจะไปถ่ายที่ไหนกันผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวน้องพาไป เดี๋ยวเจอกันที่ถ่ายเลยครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายกัน เป็นคอนเซปต์ชุดว่ายน้ำนะครับ ริมแม่น้ำเลยมี รีสอร์ทผมจำชื่อไม่ได้พอดี น้องก็พามานะ แต่ถือว่าบรรยากาศดีนะ เป็นสระว่ายน้ำที่ ไม่ใหญ่มาก เป็นไซส์เล็กเลย แต่ว่าบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพาให้ดูเนี่ย สระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาไปสำรวจดูอีกทีครับ ตอนนี้น้องไปติดต่อทางหน้า front ก่อนว่าจะ มาถ่ายที่นี่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายกัน ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนางแบบวันนี้ก็น้องโอเล่นะครับเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้สนุกดีค่ะ แล้วก็คือพี่ตัวบิวดีมาก คือรู้สึกว่าเป็นกันเองไม่เกรง สบายสบายผ่อนคลาย ใครที่สนใจจะถ่ายรูปโปรไฟล์นะคะติดต่อพี่ตัวได้เลยค่ะ
โอ้โห น่ารักที่สุดถ้ายังไงใครสนใจถ่ายภาพนะครับยินดีนะครับติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างที่ผมลงเอาไว้นะฮะด้านล่างก็เข้ามาดูได้ติดต่อได้ทาง inbox ทาง Facebook เลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ